คะสวัสดีค่ะคุณไมค์คะ
สวัสดีค่ะ คุณนวดีแล้วก็คุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
กด refresh กันตรงนี้เลย อัปเดตหุ้นไทยล่าสุดกันเลยนะคะ ต้อนรับเฟดขึ้นดอกเบี้ย หุ้นไทยก็ขึ้นมาถึง แปดจุดห้าห้าจุด
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จุด เอ๊ะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเก้าจุดแล้วนะ
ค่ะ
ไปทำไฮสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ตอนนี้ก็ยังทรงตัวได้ในแดนเขียวสดใสเลยแหละค่ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นคงต้องต้องดูว่าเอ๊ะสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เราควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะเราไปคุยกับคุณกฤษสุวรรณพิบูลกันเลยค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth จำกัดนะคะคุณกฤษคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณธัญมัย คุณ เอ่อนวดีครับ
ตรงค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ก็มีปัจจัยเรื่องเฟดก็ชัดเจนแล้วนะคะ
ครับ
ในเชิงเทคนิคเนี่ยดัชนีหุ้นไทยเราจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าบ้านเราเปิดมาเนี่ย รับข่าวดีนะครับ
ค่ะ
ก็บวกขึ้นมาอย่างชัดเจน ประเด็นก็คือว่าการเร่งรีบ rebound ของ SET Index รอบนี้ก็มีการเปิด
ค่ะ
Rising Gap อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ย SET Index เนี่ย มันมี เอ่อ ระดับปิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ระดับระดับสูงสุดผู้ผิด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดสองแปด
ค่ะ
จุด
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ย SET Index เนี่ยกลับมี low อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง จุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมีมีการเปิด Rising Gap ราวๆเกือบเกือบสองจุดนะครับ
อืม
เอ่อ ประเด็นต่อมาก็คือว่า price pattern ของ SET Index เนี่ย เกิด Daily Sell Signal ไปแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ SET Index เนี่ยตราบใดที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดเนี่ย ก็ยังคงถือว่า price pattern ของ SET Index เนี่ย แนวโน้มเนี่ยได้กลับยังคงอยู่ในภาวะ bearish จากที่เคยอยู่ในภาวะ bullish เพราะว่าระดับ
อืม
ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดเนี่ย มันเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างภาวะ bullish และ bearish
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย SET Index แม้ว่าจะ rebound ขึ้นมาได้ราวๆเก้าจุดเนี่ย ก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดนะ
ค่ะอืม
ประกอบกับการเปิด rising gap ด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่ช่วงภาคบ่ายหรือว่าภาคเช้าหลังจากนี้ไปเนี่ย จะมีการเทขายทำกำไรออกมา แล้วก็มีโอกาสที่ price pattern ของ SET Index เนี่ย น่าจะลงไปปิด rising gap ที่เปิดไว้ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
อืม
โดยพูด
อืม
ค่ะ
ง่ายๆว่าการ rebound ของ SET Index เนี่ย ตราบเท่าที่ SET Index เนี่ยยังปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดเนี่ย การ rebound ของ SET Index เนี่ยยังคงเป็นเพียงแค่การ rebound ระยะสั้นนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นการ rebound ในเช้าวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยที่ยังไม่ได้ขายลดพอร์ตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้หาโอกาสในการ
อ๋อขายเลย
ขายลดพอร์ตออกไปมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
โดยเราแนะนำเนี่ยนะครับ เราคงยังคงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยลดสัดส่วนของหุ้นต่อเงินสด ให้ลงมาอยู่ที่ระดับ สามสิบ ต่อ เจ็ดสิบ เป็นอย่างน้อยนะครับ
โอ้
ในรอบ
อืม
ค่ะ
นี้พูดง่ายๆว่าเงินสดถือให้เยอะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นเนี่ยให้ควรจะลดพอร์ตจากการ rebound รอบนี้นั่นเอง ประเด็นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับว่าตราบใดที่ SET Index เนี่ย rebound รอบนี้เนี่ยยังไม่สามารถปิดตลาดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด มี SET Index ก็ยังคงอยู่ในภาวะ bearish แล้วก็ตลาดยังคงแกว่งตัวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นในการปรับฐานของ SET Index เนี่ยเกิดขึ้นมาสอง สอง สองสัญญาณแล้ว สัญญาณแรกก็คือ SET Index เนี่ยยังคงเกิด Daily Sell Signal
อืม
ประการที่สองคือ SET Index เนี่ยยังคงปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด สัญญาณเตือนที่สามเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้า SET Index เนี่ยกลับมาเกิด Weekly Sell Signal คือแนวโน้มการอ่อนตัวของ SET Index เนี่ยเรายังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นไปในรอบนี้เนี่ยเพื่อลงไปปิด Rising Gap ที่เปิดไว้ในช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ค่ะ
ปีที่ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ย SET Index เนี่ยมีการเปิด Rising Gap สำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุด ซึ่งมีขนาดความกว้างของ gap ที่มากถึง สามสิบห้าจุดสามเจ็ด จุด ที่ควรจะได้ ที่ควรจะต้องได้รับการปิดก่อน หุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ลงมาปิด Rising Gap ที่เปิดไว้ในช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้วไปหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
SET Index เนี่ยยังคงมีความแข็งแรงเนื่องจากว่า แม้ว่าจะเกิด Daily Sell แต่ว่า เอ่อ Weekly และ Monthly เนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยกรอบตรงนี้เนี่ยเรายังคงแนะนำว่าการ rebound ของ SET Index เนี่ยยังควรเน้นหาจังหวะในการขายทำกำไรออกไปก่อน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการเปิด Rising Gap ของ SET Index ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยในขณะที่ SET Index เนี่ยยังไม่ได้กลับมาเกิด Buy Signal
ค่ะ
Daily ยังเป็น Daily Sell อยู่ นั่นหมายถึงว่าการเปิด Rising Gap ในขณะที่ SET Index ยังคงเกิด Daily Sell Signal ครั้งใหม่เนี่ยยังยังคงเกิด Daily Sell Signal นั้นเนี่ยมันเป็นความผิดปกติ ซึ่ง Rising Gap ที่เปิดไว้เนี่ยควรจะได้
ได้รับการปิดอืมค่ะ
ต้องได้รับการปิด ไปก่อนนะครับ โดย Rising Gap ที่เปิดไว้ในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดสองแปด จุดครับ
ค่ะคุณเขตคะแต่ตอนนี้
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเนาะจริงๆมันอีก สามสี่ จุดอ่ะมันก็จะทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าสมมติว่าทะลุขึ้นไปได้จริงๆเอ๊ะมันจะทำให้ price pattern เปลี่ยนไปด้วยไหมคะ
เออมันก็จะทำให้ price pattern ดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือจากจากที่เคยอยู่ในภาวะ bearish อย่างที่ผมบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดเนี่ยเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างภาวะ bullish หรือภาวะ bearish ของ SET SET
ใช่ ค่ะ จะบูเลยไหม
SET Index เนี่ยที่ที่ยังต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยยังเป็นภาวะ bearish นะครับ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ย หนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดปิดได้เหนือเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ภาวะ bullish อีกครั้งหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ขึ้นมาตรงนี้ SET Index ก็ยังไม่เกิด Daily Buy Signal นะครับ เพราะว่า
อืม
Daily Buy Signal ของ SET Index เนี่ยอยู่ที่เอ่อหนึ่งพัน ถ้า SET Index เนี่ยจะกลับมาเกิด คือพูดง่ายๆว่าถ้ารอบนี้นี่มีความแข็งแรงแล้วก็ SET Index เนี่ยสามารถเบรกด้วยการปิดตลาดเหนือ เอ่อเดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสองเก้า
โอ้โห
ครับ มันถึงจะเกิด Daily Buy
อีกไกล มาก ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโอกาสเนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับ
ยาก
แล้วก็คือด้วยมุมมองที่ว่าเห็นการเปิด
ค่ะ
rising gap วันนี้ แล้วก็เห็นความพยายามของ SET Index เนี่ยในระหว่างวันที่จะขึ้นไปเบรกเนี่ย ก็คงต้องดูว่า อันนี้มันเพิ่งแค่ประมาณ สิบแปด นาที ยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
คือมันคงต้องดูว่าทั้งวัน
นะกำลังตื่นเต้นกันอยู่ค่ะ
คือคือช่วงเช้านี่อย่างหนึ่งช่วงบ่ายนี่อาจจะอีกคนละม้วนหรือเปล่าก็คงต้องดูกัน
หนังคนละม้วนอือฮึ
อืม
อีกทีหนึ่งนะครับเพียงเพียงแต่ว่าด้วยมุมมองของเราเนี่ย
อืม
rising gap ที่เปิดไว้ในช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเรายังมีมุมมองอยู่เหมือนเดิมว่ามีโอกาสที่จะได้รับการปิดสัญญาณเตือนเนี่ยเกิดขึ้นสอง สองครั้งเรียบร้อยแล้ว ก็คือ
ค่ะ
daily sell signal แล้วก็การปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด วันนี้คงต้องดูว่าความพยายามของ SET ในการ rebound รอบนี้ จะสามารถทำให้ SET Index กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดได้หรือเปล่า
เนี่ยค่ะลุ้นกันนาทีต่อนาทีขึ้นมาห้าสิบสองจุดแล้วด้วยนะบางช่วงค่ะ
แต่ว่า นะครับ ก็คงต้องดูไปไปไปจบวันนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
เพิ่งเทรดกันแค่แบบสิบ
นะ
ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทียังคงบอกความชัดเจนอะไรไม่ได้ แต่ประเด็นของของเราเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมว่าการขึ้นโดยที่มีการเปิด
ค่ะ
rising gap ในวันนี้ มันทำให้การขึ้นเนี่ยไม่น่าจะทำให้ SET Index เนี่ยเบรก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดไปได้
ค่ะ
และการ rebound ของ SET ใน Index ในช่วงเช้าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการขายลดพอร์ตออกมาถือเงินสดในสัดส่วน
ขายเลย
สามสิบ ต่อ เจ็ดสิบ มากกว่านะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ขนาดขนาดระดับดัชนีใกล้ๆจะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี่ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะ
ค่ะ
แล้วล่ะใช่ไหมคะคุณกฤษ
ก็ขึ้นมาคือ
ขึ้นมาขนาดประมาณนี้
จริงๆจะบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดเนี่ยนอกจากเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างภาวะ bullish กับ bearish แล้วเนี่ยการที่ SET Index เนี่ยปรับตัวลงมาปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด หมายความว่ารอบนี้เนี่ย SET Index เนี่ยแนวต้านสำคัญของ SET Index เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คืออยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมาก่อนนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกฤษค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ดีเลยก็เป็นคำเตือนในช่วงที่ตลาดกำลังหวือหวาทุกคนตื่นเต้นดีใจนะคะแล้วก็หุ้นขึ้นแบบนี้แต่ว่าระวังไว้นะคะตามเทคนิคแล้วยังมีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อ
อืม
วันนี้หุ้นใหญ่ๆขึ้นทั้งนั้นเลยแต่ว่าตัวที่เป็น most active อันดับหนึ่งยังคงเป็น Group List ค่ะ
ค่ะ
จี แอล นะคะบวกขึ้นมาล่าสุดนี่คือบวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นมาสิบขออภัยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์อยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทแปดสิบ
ค่ะ
ตอนเช้าเปิดมาขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็มีแกว่งๆนะคะย่อลงมาเล็กน้อยค่ะ